โอ้ยแม่
สบายดีเด้อพี่น้องไปเบิ่งนะแม่มิกี้
มาไหม มิกกี้เหรอที่บ้านคอไก่นะพ่อใหญ่ไก่ต้มมีฮอตไก่
พามิกี้มาหาพ่อปู่
มีฮอตไก่ต้ม
นี่หอมต้มใหญ่ๆเลยนี่
ไปเบิ่งนะแม่มิวกี้
ไก่ต่อ มาเฮ้ย
ไอ้ต่อห้อย จับได้บ่
มาสอดหน้าพ่อปู่ตะแลงพี่น้อง
อ๋อตกสนามจะได้เลยครับ แม่มันเห็นเนี่ย ตายถึงหักเบ้อ มาเบิดครับ ไปทางไหนยามั้ย
คือห้ามเราทิ่มใส่กลางเดินรถพี่น้อง
ว่าจะปล่อยออกนอกเลย
เห็นบ่ล่ะ มันก็ใช้รับนอนตกกัน ไก่ก็เท่านี้
ว่าท่านไก่
คัน
แล้วยังจะไก่ต่อ
มีแต่ไก่ต่อบ่เอาก็ยากเลย
โอ้ กำลังมา สิโป้งน้ำเลยแหละ
กระจอดกระเจิด
เฮ็ดอะไรมั้ง
เอาห้ามเกลือ
ห้ามนี่เลย ห้ามปนแกะ ห้ามปนเปลือก
พักยังมีว่าในสวน
เออแม่มึงลีเออ มันมันเป็นดอกได้มิตรลีกินเอามัน
พักยัง
อากาศนี่ ลีเอา
อ๋อ
หอมป้อมมาลุกเลยหอมป้อมมี
อยู่สวนกระปลูกกันกำลังใหญ่ในสองสามก่อ
อ๋อ เดี๋ยวนี้ได้ เออ คือนี่ก็ว่าแม่มึงกะลีของบัวนะลีของมึงลี
มีหยังลูก
มิวกี้
หือ
ไม่ได้เขาเกือบตายไป ว่าแดงก่อน แดง โอ้อยู่ที่ เกือบตายของเรากูมาแต่ตัดไม้ ปืนก่อนบักนี้ได้เห็น ก็หามเต็มเบิด คือหักเบิดนะกูอัดไว้ เฮ็ดทุ่มครับ
สิเป็น คอกแบ่พี่น้องอีหล่าหัวขวัญไก่บ่ลูก
มันบักนั่นได้สิมาซ้ำ มันหลงได้อ่ะ
สิเป็นเฮือนแบ่ได้แต่นะได้แบ่อยู่นั่น เมื่อกี้เห็นรถ้
โอ ยผมก็ได้โอ้ยเลย
นี่ไม่จะตัดมาไงเลย
เออ
ใส่รถ
เออไว้ที่ลูกเต๋า
อ๋อ
เห็นรถเลยพ่อของมักเลย ยิ้มเปื่อยๆมานะ ได้ของลิ้นเลยยิ้มเปื่อยๆมาแล้ว
อืม
มิวกี้ ตักลิ้นขี้ดินบนพงๆค่ะลูก ไก่มาเด้อ
จักโมงเลยก่อน
สี่โมงแล้ว
สี่โมงเลย
นี่นี่เนาะมาแต่บ้านลืมมาแต่นั่นนี่
นี่นี่แล้ว
เมื่อจะก็ป้าไปในดำแรกเลยว่ะ
กัดผมให้พ่อคนเดียวกัน ว่าจะเมื่อยังไปเก็บผักมื้อนี้มาลิ้นชื่อพี่น้อง
เอาแบตเตอรี่มานั่นจะมาตัดผมมัน
เออลงไปเก็บมันแล้วลีเอาผักกาดก็ได้
ตัดผมแล้วแล้วยังไป
แต่ละเทื่อ ตัดให้เพิ่นแต่ละเทื่อมีเอาจะมีตัดเนาะตัด ไม่ใช่เอาได้แบตเตอรี่มาใหม่
โอ้ยสั้นบักต้อมมันก็บ่ได้เงินเด้
เบิ่งเอารถหัวพี่น้อง พอเมื่อกี้ได้แนวไผเบิ่ง <laughs> แต่เรียนลุงผักมาเลยเอามาตัดผม คือมานำ ถือมาตัดผมให้เรา
เออ ใส่ถ่านเนาะ มึงบริจาคว่ามึงมาเนี่ย
นั่งลิ้นไหมลูก นี่ตัวนี้ผมอ่ะ
อืม
ผมหยุ่งวัดเมื่อกี้มัดผมให้แต่เช้าอู้เป็ดหักกระเล่นมา
อืมขึ้นมาหลังบนกิน อืม
เก็บเอาผักก่อนพี่น้อง
ถ้าฟังเลยจะมาแดด
โอ้ยมืดเนาะมันตอบแสงทางนี้
อ๋อมันแดด
ขี่ขี่คอพอ อาจมันแก่แล้วบ่ได้เอาแล้วเอาแต่หลีผักบัวป้าไปหลีผักบัวช่วยกันปะ
นี่เอา เข้ามาให้ลูกมาให้
เอาผักบัวผักหอมป้อมนี่แหละ
พวกนี้มันงาม
ผักบัวผักหอมป้อมกับผักอีตู่หั่นละ
ไม่เคยอยู่กันเลย
กินอยู่ถึงครับ
เหยียบเหยียบ
อาลีไม่รู้ผักกาด
แกงเสียคนเหมือนกันมันแซ่บ
เออเดี๋ยวมันเป็นก้านนั่นอยู่คนเดียว มันประกาศตดนี่ที่ว่าประกาศตดยังบ่แม่น นี่เด่นมีหน้าได้ว่าได้ในจอนเนาะ อาศัยเป็นไงแม่ไปขอเขาแนวมันนะ เออเรียบแล้ว เอามันซ่อนนี่ ว้ายหมดลงแล้วแล้วรถบาน
ที่เห็นนะฮะ
แกงผักกาดว่าใหม่ในตอนนี้จ้า
อืมรู้สึก
เอาลายอยู่ภาษาผักกาด
บ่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 ไป
อ๋อผมไปกินเอาไว้กินนั่นกินนี่
เอามาหนึ่งก็ได้ไปกินกับมันกับหมู
เออเนี่ยก้อนเลย
ผมแกงเขียดแกงผักบัว
อืม นี่ก็ก้อน
โอ้ของปลอมเป็นเกียร์ของเขากำลังเริ่มใหญ่
มาโอ้เดี๋ยวมาแม่ตัวนี้
ใส่กดเกียร์ ช่วงอยู่คนเดียวไปกินแต่นกเขา
เออ
อีกที่มาบ่ถึกแล้วบัดนี้
มาวัน
เออ
บ่ถึกแล้ว
มาตอนนั้นทำบุญทำแกงไทยก่อน ย้อนนรกนั่นนะ เนี่ยนี่มันมันลบมันคือมีแม่ขึ้นตัวนี้ ความมีผักกาด ก็หนัง ผักกาดหนังค่อยดีได้ไหมโอ้ยพอจะพอมากแบบ
ยังลูก แม่ลูกพระพูด
โอ้
คุณกระปุ่นเกียดไปได้ได้ลูกเอ้ยผักกาด นี่ครับ
ก็
มาพอแล้ว
ผมบวชได้เหนื่อยก่อน
ทั้งหัวนี่
ไปไป
ก็เดี๋ยวผมบวชเก็บไปตู้ไป
เดี๋ยวเราจะดู
นี่เป็นไร
หัวกันจะ
นี่นะลูกดีส่วนนี้ส่วนนี้ นะมีส่วนนี้ก็แม่นี่ไม่ได้ดีความกันมาตาม
จำ
ผิดกับเพชร
นี่ต้นใหญ่เป็นไงนะพ่อหดน้ำ เมตาลมีเจ้าเบียดตัวนี้ไปปลูก เดี๋ยวมันบ่นั่นเรียกหูชุบแล้วบ่
บ่อยพูดอย่างนี้
นี่เพื่อนยังมีว่าในนั่นผมเป็นดอกป้าไปหล่นหินได้นี่เนาะมาหับได้ก่อน พ่อสิต่อยนี่เด้นี่เด้
งามไร
เอาบ่ลูกเอาบ่เอาบ่
โอ้ยยังกินบ่เบิดอยู่เรือน
เอาบ่
จะเอาไว้กินแล้วเลยจ้ะ
เอาก็สิได้ต่อยต่อยลงเห็น หับได้ เห็นได้ แตกเลยนั่น นี่นะจอนที่มันงาม
เจ้าคิดคนใหญ่
ดูนะ เอามาหับนี่ก่อนนี่ ผมแตกหับเด้อหับดีๆเด้อเพื่อสิหลายเนาะ
เอาสิทุกคน
เออ
อยู่หัวคน
ป้าสุกเลยนี่นี่ไอ้ตัว นี่ดูดูดูนั่น ใส่มัน ฮะตู้ เน่เน่เน่
โอ้โหพี่เล็กในแกงนั่นเลยนะพ่อเนี่ย
อันนี้แล้วแม่มันแกงอะไร
โอ้
พ่อพันธุ์มันยังบอกครับแม่มันจะขึ้นห้านี่ขึ้นไป หน้าเอาขี้กระป้วมขึ้นนี่เห็นมัน
ไปไปทำเครื่องก่อน
เอาของพ่อมา
เด็กแกงก็ได้เด็กเอาได้
เอาใส่ตรงเดียวกันเถอะ
โอ้ยนะลุงผู้หอมบัว
ไปมากัน
มียังลูกนะเดี๋ยวไปกินได้มียัง
ยาจีบกันเลย
ไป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 อุ้มมา
ป้าหัวมันคือออกมันกัดมาคล้ายทำร้ายทีไหมไม่ใช่หัวมันโผล่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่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 
อธิไป
ไปไปไป
ไปไปไปพอแล้วก่อนก่อนก่อน มามามา
ว่าหมุดลงพ่อเจ้ายังได้มาขาย
หมุดลายเลย อย่าเลยพี่น้อง
ตะกี้ยังว่าว่า
เก็บหอมป้อมกับเหลี่ยผักบัว
มันมืดคืออยู่แม่มึงลุกไปขั้นชมเลยบัดบัดมันใหญ่แล้วมันย้อนย้อนลีกินแนนใบมันบาด
เออ เออ
ได้แนวมัน
งานเลยพี่น้องเอ้ย
นี่มาหูชุบกะดีเออโทษ
<laughs>
เอ้ย
หน้าเราสิบ่ได้หกสำนาสมควรพี่น้อง ผักขะแยงก็บ่ค่อยมี
ขึ้นทางเดียวเออ
หญ้าก็บ่ค่อยมีมีแต่หญ้าเฟกตามกลางโคก ผักขะแยงก็บ่ได้มีแต่ตามไหนา หน้าก็เป็นแปลน นาโคก แต่ละปีเข่ากับพ่อวันกันพี่น้องเลย พอให้นาเราก็หลายเติบมันงามงามเลยเขา หน้าโคกเสียนเขางามงาม เป็นร้อยสิบสอบคือกันเขา เอาเว้นสีตกเลยพี่น้องก็ไกลเติบได้มาพี่กะ ขี่ตามทางแดงมากับไกลๆหนึ่ง มันนี่แหวกเขาทางแบบทางมาให้มานะแหวกเขา มีแตะโคก มีแต่กลางโคกทางมานานี่ก็ไกลไกล ทางมีแต่ดินทรายดอกพี่น้อง มีแต่ป่าป่าแบบนี้เลยเนี่ย ทางมาพิทยานอยู่ ขับเลยให้พิทยาน โอเคพี่น้องพบพ่อคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเด้อ ทางกี่เมื่อก่อน ขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคนที่ติดตามรับชมเด้อไปแล้วคลิปนี้ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้อง